ดีนะคะนักเรียน
วันนี้เราจะเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะลูกในหน่วยที่ 3
ขอยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะเข้าสู่วิชาศิลปะนะคะ
การแก้ปัญหา ด้วยภาษา Python นะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการเขียนลายกระหนกนะคะ 3ชั้น
ระหว่างนี้ คนที่เข้ามาแล้วเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเพื่อรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ
นะคะ ซึ่งลายกระหนกเนี่ย นะคะจะมี ประวัตินะคะดังนี้นะคะ ลายกระหนก3ตัวนี้จะเป็นถือว่าเป็นแม่ลายนะคะแม่ลายอันดับหนึ่งเลยในการเขียนลายทั้งหมด4ลายนะคะ บางคนหรือว่าบางอาจารย์ท่านก็จะเรียกว่าลายกระหนก กิน นะคะกินนอนนะคะ หรือกระหนกกินรีเนาะและลายกระหนกหาง หงส์นะคะที่เรียกกัน เช่นเพราะส่วนบางส่วน ของลายกระหนก ทั้งหมด3แบบนี้นะคะจะมีหาง เป็นรูปลายกระหนก3ตัวนะคะ จากนั้นเราจะเลือกตาม ที่ลายกระหนก ไป นะคะ ลายกระหนก ใช้ประกอบนะคะ ชื่อที่แท้จริงของลายกระหนกคือของลายนี้เขาเรียกว่าลายกระหนก3ชั้นไม่ว่าจะ ถ้ามีใครเรียกว่าลายกระหนก กินนอนกินนารีหรือลายหางหงส์เนี่ย ชื่อจริงๆของเขาก็คือกระหนก3ชั้นเนาะ ลายกระหนก3ชั้นหรือ3ตัวเนี่ยเป็นต้นแบบทั้งหมดนะคะของลายกระหนกทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นลายกระหนกเปลวลายกระหนกใบเทศลายกระหนกหางโต สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นฐานมาจากลายกระหนก3ชั้นถ้าเกิดนักเรียน ทำลายกระหนก3ชั้นนี้ไม่ได้นักเรียนจะต่อลายในลักษณะของ ลายกระหนกตัวอื่นไม่ได้เนาะวิธีการเขียนลายนะคะนักเรียนต้องตีตารางก่อนทั้งหมดนะคะตารางทั้งหมดความกว้างจะอยู่ที่6เซนติเมตรนักเรียนก็วัดไปเลย นะคะ6เซนติเมตรทำเป็นตารางนะคะ ขีดเส้นตารางไปนะคะ6เซนกว้าง6เซนนะคะตรงนี้คือ6เซน ความยาวหรือความสูงอยู่ที่9เซนติเมตร ความกว้างเนาะ6เซนวัดให้มันตรงกันนะคะถ้าไม่ตรงเดี๋ยวลายกระหนกเบี้ยว ตรงนี้นะคะ9ซม ตรงนี้6ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนักเรียน แบ่งครึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งของ6ก็จะอยู่ที่3นะคะ จะอยู่ที่ 3 เซนนักเรียนแบ่งครึ่งตีเส้น เขาเรียกว่าเส้นสเกลนะคะแล้วก็จาก 3 แบ่ง 3 อีกเนาะ ครึ่งของ 3 ก็จะอยู่ที่ 1.5 นะคะ มันจะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 ทั้งหมด 4 ช่องนักเรียนก็ตีเส้นบางๆเลย แนวตั้งได้ 3 ช่องได้ทั้งหมด 4 ช่อง เสร็จแล้วนะคะแนวนอนนักเรียนจะตีไป แบ่งครึ่งก่อนครึ่งของ 9แนวตั้ง กรอบนะคะจะได้ 1.5 เนาะ 1.5 ช่องละ 1.5 นะคะ ตรงนี้นะคะเป็น 1.5 2 5 1.5 นะคะ นี่เนาะ ด้านนี้ก็ 1.5 ค่ะ ก็ตีเส้นบางๆเลย อันนี้จะเป็นการนะคะ บอกนักเรียนสำหรับนักเรียนที่ยังขึ้นลายกระหนกไม่ได้นะถ้าเราทำลายกระหนกไม่ได้นักเรียนก็จะต่อลายในลักษณะ งานชิ้นต่อไปไม่ได้นะคะ เป็นพื้นฐาน นักเรียนต้องเขียนลายกระหนกให้สวยก่อน เมื่อได้ทั้งหมดนะคะช่องที่ 1 2 3 4 5 และ 6 นะคะ เมื่อได้ 6 ช่องแล้วทีนี้ นักเรียนก็ขีดเส้นแนวเฉียง มุมทะแยงเลย เมื่อได้แล้วนะคะเราจะเริ่มเขียน ลายแรกนะคะลายแรกก็คือเป็นตัวกระหนก ตัวใหญ่ก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ตรงนี้เป็น 1.5 นะ สม ทีนี้ ตัวฐานของเขาเราจะเริ่มอยู่ตรงนี้ นะคะ คือ ตัว ลายต้นของเขาเนาะ จากนั้น ตัวโค้งมันจะอยู่ที่ ช่องนี้นะคะ แต่จะไม่เลย เส้นนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ลากไปเลย ความโค้งนะคะ โค้งลากไปด้วยความใจเย็น โค้งเสร็จให้คล้ายกับเลขหนึ่ง นะคะ ให้เหมือนกับเลขหนึ่งเลย สิ้นสุดตรงนี้นักเรียนก็ สะบัดขึ้นเลย ให้มันมีความโค้งเล็กน้อยตรงมุมนี้ นี่นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะไม่มี เน้นความโค้งตรงนี้ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับเลขหนึ่งเลย จากนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะยาวขึ้นมาถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้เราก็จะเริ่มจากข้างบนลงมานะคะ นับจากช่องที่1 ช่องที่2 ลายนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ตรง ส่วนนี้ของช่องที่3นะคะ นักเรียนก็ทำเส้นโค้งให้มาถึงมุมนี้เลย เมื่อได้ถึงมุมนี้นะคะ มันก็จะได้ความโค้งสวย นะ สวยเสร็จแล้วก็โค้งให้เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะคะ คล้ายๆกับเราก็ลากลงมาก่อน ตรงนี้ก็จะมาบรรจบ เส้นนี้ขอบนี้พอดีเห็นไหมคะ จากนั้นนะ ตรงนี้ก็จะมีความโค้งลงมา เส้นนี้ก็จะ ชิดๆหน่อยนึง แล้วก็สะบัดมา ยังอยู่ครึ่งหนึ่งของช่องนี้นะคะ เมื่อไม่ ด้วยความแน่นอนนะ นักเรียนสามารถลากลายเส้นด้วยเส้นบางๆได้ เส้นไหนไม่แน่ใจให้ลบออกเลย ถ้านักเรียนลงเส้นหนักมันจะลบยากนะคะ ให้บางๆก่อน จากนั้นเราก็จะผ่า ครึ่งของตัวลายกระหนก เป็นแบ่ง2ส่วนก่อน ก็อยู่ที่ประมาณนี้ เริ่มจากข้างบนลงมาทำเส้นโค้งเลยนะคะ แบ่งสะบัดมาแบ่งครึ่งหนึ่ง ลายไทยจะเป็นครึ่งต่อครึ่งทั้งหมดเลย มันตรงนี้มันจะสิ้นสุดตรงกึ่งกลางของช่องนี้ ได้ตัวที่1แล้ว ต่อไปตัวที่2นะคะ ตัวที่2ที่อยู่ชั้นบน เราก็โค้งเอาได้เลย เสร็จแล้วทำเป็นเส้นโค้งออกมาค่ะ เส้นโค้ง ได้ตัวที่2แล้วนะคะ ส่วนตัวที่3จะอยู่ด้านนี้ นักเรียนก็ มันสามารถ ยอดของเขาสามารถ ชี้ออกไปได้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ ตัดลงมาเลย เขาเรียกว่าบาก นะคะ โค้งให้เหมือนเลข1ก็จะได้ตัวที่3นะก็จะเกิดเป็นกระหนก3ชั้น อันนี้ชั้นที่1ชั้นที่1ส่วนนี้ชั้นที่2 2คือด้านหลัง แล้วก็3คือส่วนบนนะคะ อันนี้คือพื้นฐาน ตอนนี้นักเรียนอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองลงเงาให้ดูว่าตัวไหนคือ ตัวลายกระหนกของตัวแท้ อันนี้เราก็ปัดให้มันมีความสวยงามแล้วก็โค้งสวยนิดนึง ทีนี้เราลงเงา เดี๋ยวจะลงเงาให้ดูนะ จะได้เห็นชัดว่า ตรงนี้คือ ส่วนที่เราต้องการจริง นี่คือพื้นหลังที่เราถมลงไปนี้ คือพื้นหลัง นะ ให้สวยปรับได้นะคะ แต่ตรงนี้เราก็ บักลงเล็กน้อยเป็นอีกชั้นหนึ่ง เขาเรียกว่ากะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น กาบหุ้ม ปรับความโค้งตามความสนใจ ได้ตัวที่1ฝนเลย จะอยู่ในกรอบพอดีนะคะ ตัวที่เป็นลายกระหนก จะเกิดความชัดเจนขึ้น เมื่อเราลงลายลงเงา ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นโค้งเห็นไหม เป็นวงกลมมาเลย นะคะ ตรงนี้เราก็ลงมาได้เลย ประมาณนี้นะคะ นี่พื้นฐานการเขียนลายไทยหรือว่าลายกนก นะคะเป็นตัว ที่จะทำให้เราเขียน ลายเปลวลาย ต่างๆเกิดขึ้นลายเปลวลายหางสิงโตอะไรเงี้ยนะคะถ้าเราทำตัวนี้ไม่ได้นักเรียนก็จะต่อยอดในลักษณะ กนกตัวอื่นไม่ได้นะคะเพราะกนก3ชั้นเป็นพื้นฐานของ ลาย ต่อไป อันนี้นักเรียนลองไปฝึกดูนะคะ อันนี้เป็นงานชิ้นที่1ของม.2 นะคะพื้นฐานการเขียนลายไทย ลายกนก3ชั้นนะคะม.2 ชิ้นที่1นะคะนักเรียนทำทั้งหมด9ตัวนะคะฝึกทำ9ตัว สลับซ้ายและขวานะคะ ค่ะอันนี้คือวิดีโอการ ฝึกเขียนลายกนก3ชั้นนะคะ ขอให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ